สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับแน่นอนครับเรื่องใหญ่ที่สุดในวันนี้นะก็เกี่ยวกับอนาคตของเฟมินโลเปสครับกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีนะหลายคนก็รู้สึกเสียดายไม่อยากให้ย้ายออกนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของน้องนะว่าจะเลือกเส้นทางของตัวเองอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเพราะทางฝั่งเชลซีนะเขาก็มีความจริงจังในดีลนี้เนี่ยพอสมควรนะครับยืนยันจากพวกบรรดาสื่อ tier หนึ่งต่างๆนะบอกว่าเชลซีเนี่ยรอเพียงแค่ตัวของเฟมินตอบตกลงที่จะย้ายจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับทางบาร์ซ่าทันทีนะแล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับชูสกุนเด้ก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงบ้างกับสองนัดแรกที่โดน drop เป็นตัวสำรองนะเหมือนกับมีการส่งสัญญาณผ่านในโซเชียลมีเดียของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เก็บบทสัมภาษณ์ของเอ็มมานูเอลเปอร์ตีครับตำนานกองกลางฝรั่งเศสนะก็เคยค้าแข่งกับบาร์ซ่าเขาออกมาพูดถึงการลุ้นแชมป์ของทีมนะความแข็งแกร่งของบาร์ซ่าในยุคปัจจุบันนี้แล้วก็ชื่นชมลามินยามาลด้วยนะเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังทั้งหมดกันขอคนละหนึ่งไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับ HMD ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือโนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดของยุโรปมุ่งสู่ปีที่เก้ามาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้มีหลายรุ่นนะครับเคส ห้าจี บาซ่าฟิวชั่นบาซ่าสามสองหนึ่งศูนย์นะใครที่อยากอุดหนุนนะครับก็ไปตามห้างสรรพสินค้าหรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ เอช เอ็ม ดี ดอท คอม นะแล้วก็ อี บี ซี Financial Group ครับแพลตฟอร์มการลงทุนด้านการเงินที่เสถียรและปลอดภัยที่สุดครับเป็นพันธมิตรกับบาซ่าด้วยใครที่เป็นสายเทรดเทรดหุ้นเทรดทองแนะนำโบรกเกอร์เจ้านี้เลยนะครับ อี บี ซี เขาก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะมีการไลฟ์ให้คำแนะนำเรื่องของการลงทุนก็ไปติดตามได้ที่แฟนเพจ อี บี ซี Thailand นะกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆแล้วด้านล่างนะฝากแนะนำต่อกันด้วยคุณพ่อคุณแม่ใครเทรดอยู่เนี่ยก็ให้มาใช้โบรกเกอร์ของ อี บี ซี ได้นะครับใครที่อยากจะใช้บริการเรื่องของรถยนต์นะที่นี่เลยครับกัปตัน Wash and Garage ครับซอยสายใหม่ห้าสิบหกนะก็มีทุกอย่างครับครบวงจรล้างรถเคลือบสีติดฟิล์มเปลี่ยนสีรถอบโอโซนซ่อมสีเฉพาะจุดแล้วก็ใครที่อยากจะเคลือบกราฟินนะคือการดูแล สีรถยนต์นะครับไม่ให้มีรอยขีดข่วนไม่ให้มีคราบสิ่งสกปรกมาเกาะติดนะก็โปรโมชั่นเหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะเพื่อนๆโทรไปได้ก่อนนะครับ ศูนย์ หก สี่ หก สาม ห้า สี่ ห้า สอง ห้า ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็ ประกันรถยนต์จากคุณแมนครับ ใครที่มีเคลมอยากจะเปลี่ยนบริษัท ติดต่อคุณแมนได้เลยครับ มีให้เลือกมากกว่า สามสิบ บริษัทนะ มีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด สิบ เดือนด้วย นี่สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะ search ได้เลยนะครับ นักกฎหมายขายประกันคุณแมนนะ ก็อย่าลืมนะทักไปหาคุณแมนได้นะครับอ่ะเรื่องแรกของเราครับข่าวเนี่ยมาช่วงประมาณสักหัวค่ำบ้านเรานะก็พวกบรรดานักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยก็ออกมารายงานทั้งหมดทุกคนเลยครับเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างเชลซีกับเฟมินโลเปสกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีของบาร์ซ่าเดวิดออนสตีนครับบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นกับเฟมินโลเปสนะก็ เป็นตำแหน่งที่เชลซีเขามองหามาตลอดนะคือเขาอยากได้ backup ของโคพาลเมอร์นะตอนแรกเนี่ยมีข่าวบอกว่าจะไปเอาชาบีซีมอนแต่เหมือนกับทางในฝั่งไอเบไลซิกเนี่ยเขาตั้งค่าตัวเอาไว้ค่อนข้างสูงนะแล้วก็ได้มีการติดต่อกับแคมป์ของนักเตะคือเอเย่นส่วนตัวของเฟมินแล้วนะเพื่อสอบถามไปครับว่าตอนนี้นักเตะในความดูแลของคุณเนี่ยมีความคิดที่อยากจะย้ายทีมมากน้อยขนาดไหนส่วน นิกซ่ากินเซล่าครับคนนี้เป็นสายข่าวเชลซีนะก็อยู่สำนักข่าว บี บี ซี ครับบอกว่า เชลซีเนี่ยนะก็มีความตั้งใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับเฟมินแล้วก็ค่าตัวที่เชลซีประเมินเอาไว้เนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรนะคือยังไม่รู้ว่าบาร์ซ่าจะขายเท่าไหร่นะแต่ว่าเชลซีเนี่ยเขาก็มองแล้วดูจากมูลค่าทางการตลาดดูจากฝีเท้าต่างๆเนี่ยนะก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเชลซีเขาก็มองเห็นแหละว่าบาร์ซ่ามีปัญหาทางการเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการยื่นข้อเสนอเขาก็อาจจะแบบลองยื่นมา ถูกๆก่อนนะเพื่อให้บาร์ซ่าแบบสามารถต่อรองได้นะครับทีนี้ พอเชลซีเนี่ยมีการติดต่อไปหาเอเย่นฝั่งบาร์ซ่าความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้างคือต้องบอกก่อนนะ อ้างอิงข้อมูลจากเคราร์ดโรเมโดครับสายข่าวของกิกันเตส จุดยืนของบาร์ซ่าเอาฝั่งสโมสรนะคือจริงๆอ่ะถามว่าอยากขายไหมไม่อยากขาย คืออยากจะเก็บเฟมินเอาไว้แหละเพราะรู้ดีว่าเดี๋ยวถ้าเกิดปล่อยออกไปเนี่ยอาจจะไปสร้างปัญหาให้กับฮันซี่ฟลิกได้นะเรื่องของขุมกำลังเชิงลึก squad depth เนี่ยมันก็จะลดลงไปเพราะเราเห็นแล้วนะครับว่าเฟมินไม่ใช่ตัวสำรองแบบตูดด้าน ไม่ได้ว่าโอ้โหนั่ง นะมานั่งไม่ได้เล่นเลยคือเป็นคนที่คอยสลับสับเปลี่ยนกับโอโมในการเล่นกองกลางตัวรุกนะแล้วแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ของฟลิกอะตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะฟอร์มของเฟมินเป็นยังไงปีที่แล้วเราก็เห็นมานะมีหลายๆนัดเนี่ยทำได้ดีกว่าโอโมด้วยซ้ำในเกมใหญ่ๆนะเฟมินก็มีบทบาทค่อนข้างสูงคือถ้าให้ไปถามฟิกอะ ผมกล้าพูดเลยว่าฟิกจะบอกว่ายังไงก็ไม่ให้ปล่อยนะคือเคสคล้ายๆกับกาซาโดคือฟิกเขาเป็นคนพูดเอาไว้เองเลยนะว่า เอ่อพออินิโกมาติเนสเลือกที่จะย้ายออกไปอ่ะ เขาได้มีการกำชับกับบอร์ดบริหารแล้วว่า ไม่ให้เสียใครแล้วนะ ไม่ให้ปล่อยใครแล้วถ้าเกิดไม่ได้มีความคิดที่จะขายเพื่อซื้อเพิ่มแต่จะเป็นการขายเพื่อแก้ปัญหาการเงินมันจะเกิดเป็นช่องโหว่แล้วถ้าเกิดคุณจะมาคาดหวังว่าจะต้องป้องกันแชมป์ให้ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะต้องไปให้ไกลกว่าเดิมแต่คุณไม่อำนวยความสะดวกให้กับโค้ชเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น แตกหักกันซะเปล่าๆแล้วอย่างที่เรารู้นะครับฮันซี่ฟิกเขาก็เป็นคนที่ มีความตั้งใจในการทำงานสูงตอนสมัยอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็เคย แตกหักกับทางบอร์ดบริหารด้วยเรื่องของความทะเยอทะยานนี่แหละนะคือเขาแบบอยากจะสร้างทีมให้มันแข็งแกร่งแต่บอร์ดแบบไม่เสริมทัพให้เซ็นก็เซ็นแต่ใครมาก็ไม่รู้นะแล้วก็เสียผู้เล่นตัวหลักไปอีกนะคือไม่อยากจะให้เกิดเคสแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมมองของฝั่งบาร์ซ่าเอาจริงๆก็ไม่ได้อยากขายหรอกนะแต่ถ้าเกิดท้ายที่สุดแล้วตัวของเฟมินเป็นคนเอ่ยปากบาร์ซ่าจะเป็นแบบนี้นะครับเราไม่นับรวมพวกตัวจิ๊บตัวจ้อยนะเอาเฉพาะแบบพวกที่เป็นตัวหลัก นะที่เป็นแบบแกนหลักจริงๆอ่ะ บาร์ซ่าจะขายก็ต่อเมื่อ ตัวนักเตะครับเป็นคนเอ่ยปากขอย้ายออกจากทีม สถานเดียวเท่านั้นคล้ายๆกับเคสของอินิโกมาติเนสนั่นแหละคือบาร์ซ่าโหโคตรอยากเก็บมาติเนสเอาไว้เลย แต่เจ้าตัวบอกโอ้ไม่ได้ครับ ข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียมันเป็นเหมือนกับรถไฟสายสุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นรถไฟสายนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่วนเวียนกลับมาในชีวิตอีกนะปฏิเสธไม่ได้จริงๆอ่ะบาร์ซ่าก็ยอมแล้วก็ให้ย้ายทีมได้ เฟมินก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของค่าตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถ้าเฟมินบอกว่าอืม ไปเชลซีเนี่ยดู มีอนาคตมากกว่าหรือดูแล้วมีโอกาสในการสอดแทรกได้ลงเล่นมากกว่าที่บาร์ซ่าผมขอย้ายเพื่อแบบออกไปเติบโต สโมสรผมว่าก็จะเคารพการตัดสินใจแล้วอีกอย่างหนึ่งมันได้เงินด้วยอ่ะนะคือมันได้ค่าตัวด้วยเคราโรเมโรบอกว่าตัวเลขที่บาร์ซ่าตั้งนะครับคือในมุมเชลซีเนี่ยเขาอาจจะมองว่าประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านแต่บาร์ซ่าตั้งเอาไว้จริงๆคือเจ็ดสิบล้านยูโรถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณสัก ห สิบห้า หกสิบหก ล้านปอนด์ นะก็ถือว่าเป็น ค่าตัวที่ใกล้เคียงกับชาบีซีมอน นะครับสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน นะเติบโตขึ้นมาพร้อมกันเลยอยู่ศูนย์ฝึกลามาเซียนะอยู่ทีม Academy นะเผื่อใครไม่รู้นะครับอาจจะมีแฟนเชลซีบางคนเข้ามารับฟังนะคือ ถ้าถามผม เปรียบเทียบเรื่องของฝีเท้า ถ้าไลซิกเขาตั้งชาบีซีมอนไว้ที่เจ็ดสิบล้านยูโร ในมุมผมผมก็คงตั้งเฟมินเอาไว้ในตัวเลขใกล้เคียงกันเพราะผมมองว่าเฟมินไม่ได้ด้อยไปกว่าชาบีซีมอนเลยเราอาจจะรู้จักชื่อของซีมอนมามากกว่า นะเพราะว่า เขาก็เล่นอยู่กับไลซิกมาหลายปี นะส่วนเฟมินเนี่ยอาจจะเพิ่งขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ให้กับบาร์ซ่าอย่างเต็มตัวคือเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ว่า เรื่องของระดับฝีเท้าอ่ะผมว่าคือใกล้เคียงกันมากๆนะแล้วก็เรื่องของ อ่าสไตล์เอาจริงๆอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยคือชาบีซีมอนเทคนิคมีมากกว่าเฟมินโลเปส แต่ก็ไม่ได้หนีกันขนาดนั้นสามารถเล่นในตำแหน่งเดียวกันได้คือกองกลางตัวรุกแล้วก็โยกออกไปยืนเป็นปีกได้บ้างในบางครั้งเฟมินก็เคยเล่นเป็นปีกซ้ายมาแล้วนะครับทั้งในยุคของชาบีแล้วก็ในยุคของฮันซี่ฟิกเมื่อปีก่อน นะทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับตัวของเฟมินและว่าเขาจะเลือกยังไงคือถ้าถามผมนะ ถ้าเราเอา โจทย์ของคำว่าได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมาเป็นที่ตั้งผมก็ไม่ได้มองว่าเชลซีจะมอบสิ่งนั้นให้กับเฟมินได้มากกว่าที่บาร์ซ่า คือช่วงนี้เนี่ยอาจจะใช่เพราะว่าโคพาลเมอร์นะมีอาการบาดเจ็บนัดล่าสุดเนี่ยต้องเอาชัวเปโดนะไปเล่นเป็นกลางรุกแทนเขาก็คงอยากจะได้ เฟมินเอาไปเติมเต็มตรงส่วนนี้แต่เมื่อใดก็ตามที่โคพาลเมอร์กลับมานะผมไม่ได้มองว่าเฟมินโลเปสเก่งกว่าโคพาลเมอร์ นะในแง่ของฝีเท้าพาลเมอร์เก่งกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากการที่เขาเบียดตำแหน่งกับดานิโอโมที่บาร์ซ่ามันไม่ได้รับการการันตีแต่ถามว่ามีสิทธิ์ที่จะสอดแทรกได้ไหมได้แหละมากที่สุดก็คงเป็นตัว rotation ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ค่าเหนื่อยอาจจะมากกว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับเฟมินรับอยู่กับบาร์ซ่าตอนนี้ถูกมากๆอาจจะยังไม่ถึง หนึ่งแสน ยูโรด้วยซ้ำ ย้ายไปเชลซีเนี่ยเขาอาจจะจ่ายให้ได้ประมาณสักแสนต้นๆนะมันก็ถือว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่อาจจะดีขึ้นแต่คุณก็ต้องไกลบ้านนะเออจากสเปนเนี่ยคุณก็ต้องไปอยู่ที่อังกฤษนะครับก็ตามแหล่งข่าวบอกว่าเฟมินจะตัดสินอนาคตของตัวเขาเองในอีกสี่สิบแปดชั่วโมงถัดจากนี้ นะก็คือสองวันครับตลาดนักเตะเนี่ยจะปิดสัปดาห์หน้าแล้ว นะในวันจันทร์หน้า นะขอดูปฏิทินแป๊บหนึ่งนะครับวันจันทร์ที่หนึ่งคืนวันที่สองนะตลาดซื้อขายซัมเมอร์ก็จะปิดตัวลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด จะหาข้อสรุปมันต้องเป็นในเร็ววันนี้แล้วในสัปดาห์นี้อย่างช้าที่สุดครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ปัญหามันจะเกิดกับบาร์ซ่า ถ้าเกิด เฟมินเลือกย้ายแล้วไปแบบช่วงโค้งท้ายเลยอ่ะ บาร์ซ่ามันหาตัวแทนไม่ได้คือถ้าได้เงินจากการขายเฟมินมาสักห้าสิบ หกสิบหรือเจ็ดสิบล้านเนี่ยมันเอาไป แปรเปลี่ยน นะเล่นแร่แปรธาตุในการเสริมผู้เล่นคนอื่นเข้ามาทดแทนได้ นะครับ รอดูว่าน้องจะเลือกยังไงคือถ้า เฟมินขอไปอ่ะ นะคือผมว่าก็ไปโทษบอร์ดบริหารไม่ได้ เอ่ออาจจะมีแฟนบอลบางคนรู้สึกแย่ที่เฮ้ยทำไมบอร์ดไม่ล้างเลยนะทำไมบาร์ซ่าแบบ ไม่ ปฏิเสธทางฝั่งเชลซีไป คือเชลซีเขาไม่ได้เข้าหาบาร์ซ่าก่อนด้วยซ้ำเขาสอบถามไปยังเอเย่นเลยนะครับคือเขาอยากจะรู้ใจของเฟมินก่อน คือบาร์ซ่าทำอะไรไม่ได้ นะถามว่าถ้าเกิดนักเตะมาบอกว่าผมขอย้ายครับแล้วบาร์ซ่าแบบ ปฏิเสธได้ไหมทำได้ แค่ที่ผ่านมาบาร์ซ่ามันไม่ค่อยทำครับคือใครที่อยากย้ายอ่ะบาร์ซ่าแม่งไม่เคยขัดเลย นะถ้าเป็นทีมอื่นเขาจะอ่ะเหมือนแบบนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ให้อีซักย้ายแต่บาร์ซ่ามันไม่ทำครับ ถ้ามันได้เงินที่มันสมเหตุสมผลน่ะบาร์ซ่ามันขายหมดแหละแล้วผมว่าเชลซีก็น่าจะพร้อมจ่าย นะอ่าแล้วก็มีรายงาน จากสื่อสเปน นะครับผู้สื่อข่าวอันเดียซานเชสถ้าเกิดว่าปล่อยเฟมินออกไปเนี่ยคนที่จะได้รับการผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่น่าจะเป็นนี่ครับเจ้าหนูโดรเฟนันเดสนะวัยสิบเจ็ดปีที่เราเคยเห็นมาแล้วในช่วง pre-season ก็เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกเหมือนกันอาจจะได้รับการสอดแทรกขึ้นมาเป็น backup ให้กับดานี่โอโม นะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของเฟมิน ทีนี้ทางฝั่งเคราร์ดโรเมโลใน stream เมื่อคืนครับเขาก็ บอกด้วยนะว่าฮันซี่ฟิกเนี่ยจริงๆอยากจะได้เซนเตอร์แบ็กคนใหม่เพิ่มอีกสักคนหนึ่งนะถ้าเกิดปล่อยเฟมินออกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงทุนในตำแหน่งของเฟมินแต่อาจจะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปใช้ในการเสริมกองหลังเพิ่มเติมยังไม่มีชื่อโผล่ขึ้นมาว่าบาร์ซ่าแอบเล็งใครไว้นะครับ โรเมโลเขาไม่ได้เปิดเผย นะแต่คือเชื่อผมเถอะว่า ต่อให้ปล่อยเฟมินก็คงไม่มีการเสริมแล้ว ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ นะครับผมค่อนข้างที่จะเชื่ออย่างสุดหัวใจ มาดูชูสกุนเด้กันหน่อยนะครับปริศนาธรรมมาอีกแล้วเอออาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะผมอาจจะคิดไปคนเดียวสื่ออาจจะแบบเล่นกันไปเองนะครับก็โพสต์รูปภาพของเขา ในเกมนัดล่าสุดนี่แหละครับ ที่ชนะเลบันเต้นะเขาก็ลงมาเป็นตัวสำรอง เอริกกาเซียเนี่ยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสองนัดแล้ว นะครับกุนเด้ก็ ใส่ข้อความ นะบอกว่า weight on my shoulders bring the best out อ่าก็คือแปลเป็นไทยคือ น้ำหนักที่มันอยู่บนบ่าของผมเนี่ยจะนำสิ่งที่ดีที่สุดออกมาอ่านะอย่างแรก ตีความได้ว่าเขายังคงพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมอยู่เหมือนเดิม นะครับก็ผม ผมเชื่อว่ากุนเด้มีความเป็น นักสู้มากเพียงพอ นะที่จะต่อกรกับเอริกกาเซียเพื่อแย่งชิงตำแหน่งของเขา นะครับไม่ได้เกี่ยวกับมาทรงมาสายนะเดี๋ยวหลายคนจะบอกไอ้ที่เป็นสำรองเพราะว่ามาสายหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะที่ฟิกพูดตรงๆว่า กาเซียซ้อมได้ดีกว่ากุนเด้ เออนะครับ อินากี้เป็นย่าครับก็ออกเดินทางครับสู่เอลเช่ไปเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้นะก็คาดว่าน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ทั้งเรื่องของการต่อสัญญานะจะขยายเพิ่มถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ครับแล้วก็ไปเล่น ยืมตัว นะกับเอลเช่ ไม่รู้ว่าจะมีการใส่ออปชงออปชั่นในการเซ็นถาวรหรือเปล่า นะก็เดี๋ยวต้องต้องรอดูแต่ย้ายแน่ๆนะครับแล้วก็การย้ายออกของเปนย่าจะทำให้ บาร์ซ่าครับนะนะลงทะเบียนกับวอยเชียเชสนี่ได้ นะก็จะทดแทนกันไปตำแหน่งต่อตำแหน่งส่วนรูนี่บาจี้ก็อาจจะต้องรอ เอ่อทางหลวงพี่โอริโอโรเมลออกไปนะมันเป็นแบบคนต่อคนทดแทนกันเลยซึ่งท้ายที่สุดเนี่ย บาร์ซ่าก็น่าจะจัดการได้ นะคือถ้าเฟมินย้ายออกอ่ะโอ้โหแม่ง แก้กฎการเงินหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยนะ เออคือถ้าออกสักค่าตัว ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้าน นะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอยู่ระหว่างการเจรจา สนใจในตัวของเอ็กเตอร์ฟอร์ดเหมือนกันนะก็อยากจะแบบขอยืมตัวนะซึ่งบาร์ซ่ายังไม่ได้มีความคิดที่จะขายขาดณตอนนี้นะครับถ้าจะปล่อยให้ย้ายเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยยืมตัวแล้วก็มีเอเวอร์ตัน นะเป็นอีกทีมหนึ่งที่อยากได้ด้วยเหมือนกัน นะครับฟอร์ดนี่ก็ข่าวเงียบไปเลยนะแต่ว่าพอเห็นการแย่งตำแหน่งที่ดุเดือด ของ กุนเด้กับกาเซียแล้วเนี่ยนะผมว่า โอกาสที่ฟอร์ดจะได้ลงเล่นนี่มีน้อยมากๆเลย นะครับอ่ะโอเคทีนี้เรามาปิดท้ายกันหน่อยครับที่บทสัมภาษณ์ของเอ็มมานูเอล เปอร์ตีครับตำนานกองกลางชาวฝรั่งเศสนะก็เคยมาค้าแข่งกับบาร์ซ่านะเขาก็พูดถึงบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้ของฮันซี่ฟลิกครับเขาบอกว่า บาร์เซโลนาเนี่ยเป็นทีมที่เอาชนะยากมากๆในสเปน ต่างจากเรอัลมาดริดนะซึ่งผมมองว่าพวกเขาเนี่ยนะสูญเสียเรื่องของความฟิตสภาพร่างกายไปเพราะว่าไปเตะในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกสวนทางกับฝั่งของบาร์ซ่าได้พักแบบเต็มๆเลย ในเกมกับมายอร์กาบาร์ซ่าเนี่ยยังคงเล่นได้ดีเหมือนเดิม เป็นเกมที่ ออกไปเยือนนัดแรกนะแล้วพอจบครึ่งแรกเนี่ยผลการแข่งขันก็ชัดเจนลามินยามาลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมราฟินญาเองก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเหมือนเดิมแต่พวกเขายังต้องพัฒนาฝีมือในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ปีก่อนเนี่ยแพ้อินเตอร์มิลานแล้วก็บางครั้งเกมรับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะธรรมดา ในลาลิก้าเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาสำหรับบาร์ซ่าแต่ความท้าทายที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ในเวทียุโรป สำหรับผมนะผมคิดว่าบาร์ซ่าอาจจะยังต้องการผู้เล่นมาเสริมทัพอีกสัก สองถึงสาม คน ฤดูกาลก่อนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเล่นเกมรับ ไม่รู้ว่าจะมีการซื้อใครเข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่จำเป็นจะต้องมีการเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกมรับด้วยแนวรุกเนี่ย สม่ำเสมอแล้วการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปีก่อนถือเป็นบทเรียนที่พวกเขาเนี่ยต้องมีกองหลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิม นะแล้วเปอร์ตีก็พูดไปถึงลามินยามาลนะครับ บอกว่ายามาลเนี่ย นะทำให้ผมนึกถึงเมสซี่ ทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอลเนี่ยเขามักจะสร้างความอันตรายได้โดยปกติแล้วเขาจะดึงคู่แข่ง สองถึงสาม คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในโซนของตัวเองเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมบาร์ซ่าถึงมีความอันตราย ราฟินญาและกองกลางที่ยอดเยี่ยมเป็นภัยคุกคามจากที่ไหนก็ได้ผมเคยเห็นหลายทีมพยายามตั้งรับโดยส่งผู้เล่น สองถึงสาม คนเนี่ยไป ประกบยามาลแต่มันก็ไม่ได้ผลสำหรับอายุของเขาถือว่ายอดเยี่ยมนะเขารักษาระดับนี้เอาไว้ได้ ถ้าเกิดเขาทำได้จริงเขาจะคว้าบัลลงดอร์ได้สักครั้งหนึ่งและเขาก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ทั้งกับบาร์ซ่าแล้วก็ทีมชาติสเปนฟุตบอลโลกเนี่ยรอคอยเขาอยู่เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญแต่เพื่อที่จะสร้างผลงานที่แท้จริงเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้สักหนึ่งสมัย นี่คือคำแนะนำจากเปอร์ตีนะครับเขาก็ก็มองเห็นความจริงนะก็เป็นสิ่งที่บาร์ซ่ารู้อยู่แล้วคือเรื่องของเกมรับนะแต่ว่าจะมีการเสริมเหมือนอย่างที่เปอร์ตีบอกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารวันนี้เพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับฝากสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าในช่องทางของผมนะเช่นเดียวกับนี่ครับอ่า นะเดี๋ยวมันจะมีครีมนี่หลายคนได้เห็นใน prime time แล้วเขาก็จะมาลงในช่องผมด้วยตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปก็ขอฝากนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ